สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูเรามาดูเรื่องการงานของคุณนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง การงานของชาวราศีธนูในเดือนนี้ถือว่ายังไปได้ด้วยดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรให้เรากังวลมากมายนัก ไม่ต้องกังวลหรือว่าใครที่คิดว่าจะย้ายงาน ย้ายที่ทำงาน หรืออยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเดือนนี้ยังไม่มีโอกาสนะคะ อดทนรอไปอีกนิดนึงค่ะ ไม่กี่วันเดี๋ยวเราก็จะมีโอกาสได้ย้ายงานแล้วเนาะ ในเดือนนี้อย่าเพิ่งไปหวังอะไรมากมายค่ะ แค่ว่าทำงานของเราตรงนี้ให้ราบรื่นไปก่อนค่ะ แล้วเรื่องจะย้ายงานหรือว่าหวังตำแหน่งเนี่ยมีโอกาสข้างหน้ารออยู่ค่ะ การเงินค่ะของชาวราศีธนูในเดือนนี้ การเงินของชาวราศีธนูในเดือนนี้ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ อาจจะมีการใช้จ่ายเงิน ค่อนข้าง ก้อนใหญ่พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องการรักษา สุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ถ้าใครที่ ที่เราต้องอุปการะเลี้ยงดูผู้ใหญ่ในบ้านของเราก็ดูแลท่านให้ดีๆค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของท่านค่อนข้างเยอะค่ะ ความรักค่ะ ของชาวราศีธนูในเดือนนี้ ความรักของชาวราศีธนูในเดือนนี้ถือว่ายังไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรให้น่าวิตกกังวลค่ะ ก็ยังเป็นกราฟยังเป็นเส้นตรงอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลค่ะ มีอะไรที่ดีอยู่แล้วก็ทำเหมือนเดิมต่อไป ไม่ใช่พอบอกว่าความรักของเราไม่มีปัญหาอะไร คุณก็จะไม่เติมความรักเลยก็ไม่ได้นะคะ มันบอกรักกันบ้างบ่อยๆก็จะดีมากๆเลยค่ะ สุขภาพค่ะ ของชาวราศีธนูในเดือนนี้ ไม่มีอะไรมากมายเลยค่ะ ไม่เป็นปัญหาอะไร อยู่ที่ตัวคุณเอง ว่าคุณจะรักษาสุขภาพได้มากน้อยแค่ไหน อย่ากังวลให้มากนักค่ะ แล้วสุขภาพของคุณจะดีค่ะ โชคลาภของชาวราศีธนูในเดือนนี้ มีโอกาสมีโชคลาภพอสมควร แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายนัก พอมีมาได้แบบกรุบกริบเล็กๆน้อยๆ มีโอกาสได้โชคลาภ อ่า แบบ ไม่ทันตั้งตัวเนาะ อืม มาแบบฟลุกๆค่ะ อืม สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้ ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังนิดนึงนะ อย่า ขี้เกียจเกินไป อย่าสบายเกินไป อย่าทำตัวสบายเกินไป ถึงแม้จะบอกว่าการงานของคุณจะดีทำงานได้อย่างสบายๆ แต่เราก็อย่าชะล่าใจนะคะ สิ่งที่ควรระมัดระวังของคุณในเดือนนี้ก็คือความขี้เกียจค่ะ อย่าเพิ่งขี้เกียจนะคะ มี active บ้าง อย่าขี้เกียจมากนัก เดี๋ยวการงานของคุณจะไม่ smooth ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราไม่คอยดูแล ไม่คอยทำอะไรเลย ไม่คอยสอดส่องการงานของคุณก็จะไม่ดีขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ควรจะระมัดระวังสำหรับชาวราศีธนูค่ะ สิ่งเสริมดวงสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้ อยากให้ไปเสริมดวงหรือไปขอพรกับพระราหูค่ะ นะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเรื่องสติปัญญาของเราแล้วจะดีมากโดยเฉพาะเรื่องการเงินค่ะ ลองไปขอพรกับท่านดูนะคะ แล้วคุณจะมีโชคมีลาภแล้วก็การเงินของคุณจะดีขึ้นค่ะ สำหรับชาวราศีธนูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ หรือถ้าใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว ทักไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอดมอมต้น มี แอสไซน์ นำหน้า เอ็ม โอ เอ็ม ที เอช โอ เอ็น ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ